สิกินข้าวแต่เว็นแท้มื้อนี้
โอ้ยของผู้บ่าวเนาะ
กินของผู้บ่าว
เออ
ผู้บ่าวทางใด <laughs>
โอ้ย เดี๋ยวมาใส่
ว่าคำแล้วก็นึกว่าเขามาขายทอโกะทอโกย
เอา
ว่าไก่ผู้ใดสมัครกะตากยามมื้อแลง บ้ามันคือว่าดีขำ <laughs> สองหัวเข่าพอดีเลย
ลองดังๆกว่านี้อีกจักหน่อยเนี่ย
เออ ธรรมดามันสิไปกะตาอยู่เถียงนาน้าแตพู้นเดะ
เหรอ
เออ อิหยังนี่ลาบมาแต่ไส
ลาบเขาคือ
โอ้เอางั้นไปเลยวะ
ว้ายอยากเปิดนี่แหล้ว เครื่องเสียง ได้เครื่องเสียงดีไว้ก็เปิดแน่นแหล้ว
เครื่องเสียง เนี่ยก็
เออยายของยายได้ถ่ายรูปไหม โอ้บ่แม่น
เออ
ของข้อยได้ถ่ายรูปไอ้ ที่เขามาสำรวจน่ะนะป่าไม้กรมป่าไม้เขามาสำรวจได้ถ่ายตรงที่ค่อยตั้งคอกวัวเออ
อ๋อ
มันก็เลย ได้เข้ามาถ่ายรูป
อืมทายลงในพอพุ่นแล้ว สบาย
บ่แม่น
ของเรามันมีหมองเดียว
ของเรามันมีแล้วอันนั้นคล้ายๆว่ามัน
มัน
ใหม่อยู่ไง
มีจุดเดียว
เออมันมีจุดเดียวแต่ก็ ที่ตั้งบ้านมันก็ไม่ได้ถ่าย เออแต่ว่าฝั่งนั้นมัน แต่ก่อนมันเป็นป่าเด้ยังบ่ทันเฮ็ดเรือนอยู่
อืม
โอ้คือสิกินหลายแท้มื้อนี้ <laughs>
ของมันปูเอามาให้เนาะ
โอ้ของมีผู้เอามาให้ผู้บ่าวเอามาฝากตั่ว อันนี้หลานสาวมาฝากบ่นี่
บ่แม่นดอก สาวมาฝาก
ต้มกบป่นบ่ลิโตนมันบ่
โอ้มีแต่แนวมัก
<laughs> บ่ลิโตนมันดอกแนวมันต้มป่น
โอ้ตาหยาตาคุณเดิม
ๆเออกินยาเข้าไปเฮ้ย
คือจะบ่ได้ไล่มันเหนื่อยอยู่
ไหวอยู่
ข้อยว่าอยู่ มันร้อนมันร้อนบัดนี้เจ้าไปตัดหญ้ามันฝนตกผัดตกแบบอย่างแรงพร้อม
มันอยากนอนแห้ง
อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เออ
ครับ นั่งขาบ่เจ๊งจนหลับ มันก็นอนลงมาได้ป่ะ
เออมื้อนี้ก๋วยเจ๋งไปอันนั้นเด้ แม่ลงเตางอยก็เลยโทรบอกว่าอั่น
นี่คือไปรับ
เออถ้ามาพร้อมแม่ก็ได้
มันใช้
ป๊าด
อันนั้น
มิ
มันตัวสตาร์ทรถไถอะ <coughs> กุญแจไถขาเตะ
ฮะ ถือกุญแจเตะ
ตัว
ไอ้ไปเจอมาหาเนาะ
<laughs> เออ
ระวังนะ
มันอันนั้น
มันมึนเจ้าใส่ถุงมือ
มันเมินแต่ลุงมือฝนตกบัดนี้
โอ้แม่นหั้นแหล้วโอ๊ยระวังที่สุดเด้อกุญแจนี่
อืม
กุญแจ
แก้วแขวเหียนเลย
แต่เอาเขียวไปเฮ็ดบกวินม้าเลย
ใครใครตั่วได้แค่บางทีไปฟื้นโรงบาลพู้นเดะ
อืม
อันกุญแจอันนี้น่ะ
แต่ว่ายังสติดีอยู่ก็ดึงออกมานะ คันปล่อยหันมึงเบิ่งเอา
อืม
แต่ว่า
บ่มันยังบ่ทันถึกช่วงจังหวะเร็วๆ
บ่ รถไถน้าเสริมเนี่ยหมุน รอบแป๊บเดียว
ติด
ติดเลยถ้าเป็นของตาซ่านเนี่ย
อ๋อ
มันต้อง อีกแบบนึง
อ๋อให้มันเร็วๆ
อืม
โอ้
คือมันเสาหัก
ใครตัวแขวหัก ฟังแล้วตกใจอยู่เดะเพราะว่าบางคนนี่ห้วยกรามแตกพู้นเดะ
อืม เออ
ที่แบบว่า
มันบ่แม่นว่ามันบ่เคยมีมันมีมาแล้ว บาด
เออ
ตามันเนาะ
มันจังได๋มันคือ
โตต้องอันนั้นเด้อ
แกงมันเดี๋ยวมันถึงเสียมันจังได๋วะ
อันพลาสเตอร์แก้ปวดน่ะ
อืม มันก็บ่ปานนั้น
บ่แม่นเดะมันยังบ่ทันปวดแรง ยามกลางคืน
โอ้ยปิ้งกบมันก็ใส่น้ำตาลนำเนาะ
มันบ่คือเราปิ้งธรรมดาเดะแหม อัน จั่งว่าอั่น บางที เขาอยากกินของแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคนในเมืองนั่น
อืม ไปอยู่อำเภอเขาบ่ใส่น้ำตาล
เออแม่น
อืมคือเก่า
มันก็สิกลายเป็นร้านประจำเดะโอ๊ยร้านนี้แซ่บ
อืม
เรารสชาติเรามักปิ้งใส่แต่เกลือนั่นนะ
แต่กี้ไปอำเภอเลิง พาไปซื้อปิ้งกบ มันร้อนๆนี่นะ
แม่นอยู่เดะ อันปิ้งกบใส่เกลือปิ้งกบน้อยส่ำนี้ล่ะ
อืม แต่พ่อใหญ่จันสวนคันปิ้งกบอันบ่ลอกหนังเนี่ย พ่อใหญ่จันสวนบ่กินเดะ
โอ้นวดเล็กเลย
<laughs>
เนาะ
สงสัยจะมาเรื่องนวดเล็กเลย
โอ๊ย พู้นน่ะกับข้าวเพิ่นก็มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเดะมื้อนี้
อืม
เลาไปเอามาแต่ไสหวายหรือเอามาแต่สวนเราน่ะบ่
มาเถิงนะ
เลาออกไปพู้นบ่
ไปแต่มาหา
อ๋อแกงวังคำนี่บ่
แกงมาหั่น
บ่
อืม อันนี้ก็ลาบปลา
ลาบปลาอิหยังเป็นจั่งซี้
จัก เขาลาบมาให้ เขาซื้อมาให้เขาเพิ่นว่า
อืม โอ้ ลาบปลาที่เขาซอยเป็นตอนเป็นตอนแล้วเขาลวก
แม่น
เขาบ่ใส่น้ำซุปมันก็เลยเป็นแห้งๆเนาะ
อืม
จักสิกินอันใดข้อยเข้าอั่นข้อยหิวข้าวบ่จักข้อยไปตลาดโลด
มีเรื่องแซ่บ
บ่ อั่น ข้อยหอมตำบักแตง <laughs> สงสัยข้อยอยากกินข้าววานี้
มันยังเป็นเรื่องแล้วก็ คิดอยาก
เออ อั่น ตำบักแตง แต่ว่าข้อยน้อยนักน้อยหนาข้อยสิพาซื้อแกงผักขี้เหล็กข้อยมัก
อืมคุณยังบ่ซื้อเลยบ่
ซื้อหั้นแหล้วแต่ว่า พู้นพ่อก๋วยเจ๋งกินน่ะซื้อถุงหนึ่งซื้อถุงหนึ่งข้อยว่าแกงตลาดมันบ่ค่อยแซ่บนั่นนะ บ่เทื่อขี่รถไกลอยู่ไสน้อกูซื้อแซ่บแท้ฮ้วยขี่มานำทางพอก็เจ๋งขับรถวื่นโอ้ยอยู่นี่
บ้านห้วยปิ้งกบ
บัดนี้เราสิจำไว้อยู่ว่างอั่นบ้านห้วยหวดนี่กับข้าวแซ่บ เดี๋ยวเทื่อหน้าฝากสดิ้งซื้อ มันขี่มอเตอร์ไซค์ มื้อนี้นักเรียนก็เลิกค่ำพร้อมเดะมื้อนี้
หมอ
จักเขายืนอบรมอิหยังกัน
มีวันหนึ่ง
มื้อนี้วันอังคาร เอ๊ะมื้ออื่นไปซื้ออันนั้นบ่วะ
วันพุธน่ะ
ซื้ออั่น ผักปัง
วันพุธ
เอามาปลูกไว้อยู่เรือน มันมีน้ำบ่
เขาฟังเขาว่าจะให้ข้างบ่เฮ็ดได้มั้ง
อยู่บ้านกกตูมนี่จักว่ามีมื้ออื่นสิไปเบิ่งตลาด ไปบ่
บ่
<laughs> แซ่บหั้นแหล้ว อั่น ป้าแตนเพิ่นก็อยากเดะ มันว่าอยากกินปิ้งกบ ปิ้งกบน้อย
อืม
เออ บัดเทื่ออั่น บัดนี้เห็นข้อยเห็นบักมน บักมนมันบ่อยากเดะแจ่วบอง อยากกินแจ่วที่เราตำเอาตำเอา
อ๋อ อ๋อ
ก๋วยเจ๋งก็คือกันเดะ ก๋วยเจ๋งนี่ข้อยเล็งเห็นแล้วเดะ
อืม
อั่น ยามมื้อแลงนี่ข้อยซื้อกับข้าวไปนี่ให้ก๋วยเจ๋งทอดปลาทู คั่วดักแด้ได้กินญ้อนแล้วเดะ เออ เริ่มเฮ็ดแนวกินให้พ่อให้แม่กินได้แล้วเดะ
อ๋อ
ยังนึ่งข้าวข้อยนึ่งบ่เป็นมันว่า เอ้อบ่ยากเดะข้อยสิเบิ่งอยู่ YouTube มันว่า แต่ก็ย้านอั่น
<laughs>
ย้านน้ำหม้อนึ่งอั่น ขวมใส่ข้อยก็เลยยังบ่ทันให้มันเฮ็ด
มันสูงกว่าเตาสูง
บ่แม่นอั่น มวยมันสิร้อนเดะเวลายกลงนั่นน่ะ
บ่ฮ้อนเลยมันยกปากมันจับปาก
ย้านมันบ่อันนี้ ย้านมันบ่อั่น บ่ทันรู้จักนั่นน่ะ จังหวะหาแนวรองต้องหาแนวรองก่อน
ปิ้งกบ
พู้น ของชอบ <laughs> บ่อยากว่าปานใด
อืม
<laughs> นี่ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม ผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวมากินข้าวกับยายเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ